สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สาระดีๆในเกร็ดสะเด็ดสีกับ อาร์ พี เอส ผลิตภัณฑ์สี อาร์ พี เอส มือหนึ่งด้านสีเคลือบไม้ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคการใช้แลคเกอร์เงาสูตรน้ำ เก้าเก้าสองศูนย์ เพื่อความเงางามและความคงทนของชิ้นงานครับ สำหรับขั้นตอนการทำงานมีดังนี้นะครับ อันดับแรกขัดด้วยกระดาษทรายยูรีเทน อาร์ พี เอส เบอร์ สองร้อยสี่สิบ เพื่อให้ได้ผิวงานเรียบเนียนนะครับ การขัดด้วยกระดาษทรายบนไม้ควรจะต้องขัดตามเส้นไม้ แนวทางของเส้นไม้เพื่อที่จะให้ไม่เกิดรอยกระดาษทราย หลังจากขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาพ่นรองพื้นด้วยแลคเกอร์ sealer สูตรน้ำ เก้าเก้าหนึ่งสาม ครับ ครับ แล้วก็คนเนื้อสีให้เข้ากันนะครับ ลักษณะการพ่นคุณจะให้กาห่างจากชิ้นงานประมาณหนึ่งฟุต หลังจากพ่นแลคเกอร์ sealer แล้วต้องรอให้แห้ง สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากสีแห้งแล้วเราก็ขัดกระดาษทรายยูเทนเบอร์ สามร้อยยี่สิบ ครับ หลังจากขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วเราก็จะพ่นแลคเกอร์ sealer ที่ที่สอง หลังจากพ่นแลคเกอร์ sealer แล้วต้องรอให้แห้ง สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากสีรองพื้นแห้งแล้วเราก็จะมาพ่นแลคเกอร์เงาสูตรน้ำ เก้าเก้าสองศูนย์ ก่อนอื่นเราต้องคนสีให้เข้ากันก่อนนะ หลังจากนั้นรอให้แห้ง สามสิบ นาทีครับ หลังจากแลคเกอร์เงาแห้งแล้วเราก็ขัดกระดาษทรายยูเทนเบอร์ สี่ร้อย การขัดกระดาษทรายก็เพื่อให้แลคเกอร์เงาเรียบเนียน หลังขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วเราก็มาพ่นแลคเกอร์เงาสูตรน้ำ เก้าเก้าสองศูนย์ เที่ยวที่สอง เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานที่เงางามสวยเนียนแบบนี้ครับ อย่าลืมติดตามสาระดีๆในเกร็ดสะเด็ดสีกับ อาร์ พี เอส นะครับ ผลิตภัณฑ์สี อาร์ พี เอส มือหนึ่งด้านสีเคลือบไม้จะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกในครั้งต่อไปอย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ